สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอมนะครับ จากช่อง Image Head Channel อีกแล้วนะครับนะฮะวันนี้ก็ไม่ได้มีของเล่นมารีวิวนะครับ คลิปนี้ก็มาแปลกนิดนึงนะครับ เป็นกล่องสุ่มแล้วกันนะครับเนี่ยเรียกว่ากล่องสุ่มแล้วกันก็สั่งมาจากในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่า Lazada นี่เองนะครับ ก็กล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรบ้าง ก็มันมีลองไปดูคนที่เขามารีวิวมาคอมเมนต์อะไรเงี้ย ก็มีของเล่นมีอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยแบบเวอร์มากเลยนะ แบบมีมือถุงมือถือโทรศัพท์มือถือเลย คือแบบคนมาเมนเยอะมาก แล้วก็ขึ้นติดแฮชแท็กยอดยอดนิยมว่า อ่ายูทูบเบอร์ชอบซื้อไปรีวิวกันนะ ก็เลยลองซื้อมาดูบ้างนะครับ ก็เลยซื้อมาลองลองดูแบบห้ากล่อง เหมือนตอนที่เลือกซื้อมันก็ไม่ไม่เห็นหรอกว่ากล่องมันมีอะไรข้างในอ่ะ แต่มันจะมีเหมือนเบอร์ให้ให้เลือกอะว่าเหมือนเวลาเราซื้อเสื้อผ้าใน Lazada มันจะมีให้เลือกไซส์ใช่ไหม S M L อะไรเงี้ย มันก็เป็นแบบเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็เลยแล้วก็เลือกหลายๆเบอร์นะครับ แล้วก็คละๆมาก็ได้เป็นเป็นประมาณนี้นะ ได้มาเป็นกล่องใหญ่สามกล่องนะครับ แล้วก็ไอ้กล่องใหญ่สองกล่อง แล้วก็มีกล่องเล็กกว่าอีกสามอีกสามกล่องนะครับ เป็นห้ากล่อง อ่าโอเค เดี๋ยวลองมา unbox กันทีละกล่องเลยแล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับ ก็แยกออกมานะครับ ก็ได้นี่นะที่บอกกล่องเล็กทั้งหมดสามกล่องนะครับ แล้วก็มีกล่องใหญ่กว่านิดนึงอีกสองกล่อง โอเค เดี๋ยวเรามาลองมาเริ่มตั้งแต่กล่องแรกก่อนเลยนะครับ แต่ฟังเสียงแล้วว่าแบบ ค่อนข้างจะกองแก๊งนิดนึง เนี่ยแต่ละอันแบบเบามากอะเบามากทั้งหมดอะ เห็นเหมือนรีวิวบางคนก็แบบเหมือนไม่รู้นะที่เขามารีวิวคือเป็นการอวยกันหรือเปล่า หรือว่าหน้าม้าหรือเปล่า แล้วก็บางคนก็มีแบบไม่คุ้มเลยค่ะ แบบได้อะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้ส่วนมากจะเป็นเหมือนที่เขารีวิวกันนะ เหมือนจะเป็นพวกอุปกรณ์ อ่าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอุปกรณ์พวกสายชาร์จโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้แล้วเดี๋ยวเราลองดูกันนะว่ามันจะครบมันจะคุ้มค่ากับหนึ่งร้อยบาทหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาที่ใบแรกกันเลยนะครับ คัตเตอร์ดีๆนะไม่ซื้อ ไงดีเอาแบบไหนดีแบบลุ้นหรือแบบไม่ลุ้นดี เอาแบบลุ้นๆกันนะไม่ต้องมองแล้วเนาะ ไม่มองแล้วเฮ้ยมันเป็นกล่องๆไว้มันเป็นกล่องๆ ชึบ เฮ้ย เฮ้ยบลูทูธเลยเหรอ ว้าว มันใส่หูเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีราคาด้วยสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนี่ก็ถือว่าเกินแล้วเนี่ย
เกินแล้ว
เออซื้อมาร้อยเดียวเองอะกล่องอะ
ใช้ได้จริงวะเนี่ย
อะไรวะเออใช้ได้จริงวะโหแล้วเพิ่งซื้อหูฟังมาเองไร้สาย อ่านี่ก็เป็นบลูทูธนะพูดน่าจะแบบข้างเดียว นี่บลูทูธ headset นะครับของยี่ห้อ ยูไซยูซัมอะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะเป็นของจีนแหละเนี่ย อ่าโอเคเฮ้ยเฮ้ย โอ้หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> มันสุ่มตรงไหนวะ คือมันไม่ได้น่าจะเป็นแบบว่า ของอย่างเดียวอ่ะหนึ่งกล่องไปเลยแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอาอะไรมาให้เราเงี้ยหรอ นี่น่าจะเสือป่าแน่นอนดูทรงละ มันมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยบาทไหมถ้าถ้าถ้าเรา test ตอนหลังแล้วแบบมันใช้ได้ปกติก็คิดว่าโอเคคุ้มแล้วกันอ่ะ เอาไงดีเราแกะแกะดูก่อนแล้วกันอ่ะแกะดูก่อนว่าข้างในเป็นไง ข้างนอกแม่งสีดำข้างในแม่งสีขาว แล้วดูมีเป็นเป็นการจัดองค์ประกอบที่สุดยอดมากเลยนะ องค์ประกอบของถาดอะคือไม่ค่อยอยู่เนี่ยแทนที่แบบจะตรงกลางตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยไม่แบบอยู่อยู่ข้างๆอะ แล้วรูนี้คืออะไรอะรูนี้คือมันต้องมีของมาด้วยปะ ไม่ใช่นะใส่ไงอะ left หรือ right อะไม่ได้บอกอะ นี่เหรอ นี่เหรอ เอาเป็นเอาเป็นพับได้ อันนี้น่าจะเป็นสายชาร์จมาให้ เอ้ยมีอะไรด้วย อะไรอะ
เกี่ยวหูปะ
ใช่เหรอเนี่ยใช่เหรอไม่รู้ไม่เคยใช้พวกนี้ด้วย เราลองไปชาร์จชาร์จทิ้งไว้ก่อนนะเดี๋ยวตอนตอนหลังค่อยมาลองรีวิวอีกทีนึง เป็นสายแบบ Android อ่ะนี่นะแค่นี้เอง จะระเบิดปะวะ อ่าโอเคนะครับผ่านไปชิ้นที่หนึ่งนะฮะ อ่ะฝากฝากเอาไปชาร์จกัน อ่ะกล่องแรกไปแล้วนะครับหนึ่งชิ้นอันนี้ก็น่าไม่ต่างกันนะน่าจะแบบชิ้นเดียวเหมือนกันโอเคมาลองกันต่อนะครับ อันแรกบลูทูธก็คิดว่าคุ้มไหมกับหนึ่งร้อยบาทก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชั่งใจกันนะฮะ ผมมีหน้าที่รีวิวไปตามที่เห็นนะฮะ อันสองครับลุ้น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  มาเป็นกล่องๆอีกแล้ว ยังเหมือนกันเด้อ กล่องเดียวด้วยเหมือนกันเลย โอ้ ใช่ใช่ อันเดียว เหมือนที่เขาบอกจริงอะว่าเป็นพวกอุปกรณ์มือถืออะ เป็นรีมงรีแม็กอะไรพอได้นะนี่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ยู เอส บี ก็เป็น ยู เอส บี Charge Cable ทรี in วัน นะครับแหม พวก Android Type C นะครับแล้วก็ iPhone ใช้ได้หมดนะมีสามแบบ ก็น่าจะเป็นแบบ ไม่มีน่าจะไม่มีตัวอะแดปเตอร์มาให้แหละน่าจะมีแต่ตัวสายชาร์จน่าจะเป็น ยู เอส บี อย่างเดียวเพราะก็เขียนว่า ยู เอส บี เนาะ ลองดูลองดู ลองดูข้างในให้ อย่างนี้แบบต้นทุนมันเท่าไหร่วะสามสิบบาทได้ไหม นะ
เออเซป้า
เพราะเดี๋ยวป่าขายถูกกันมากอะรู้เลยราคาเนี่ยอ่ะ เป็นอย่างเงี้ยสายสายชาร์จแล้วก็เป็นหัว ยู เอส บี นะครับสีขาว โอเค อืม เอาไปใช้ก็ถือว่าได้ใช้งานแล้วกันนะ เพราะว่าสมัยนี้ก็ขาดกันไม่ได้นะครับสำหรับ มือถือนะเหมือนอวัยวะที่สามสิบสามไปแล้วนะครับอ่ะโอเคชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามต่อไปครับมาเปิดกันต่อเลย มีอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้ไหมเนี่ย ขอขออย่างเดียวแบบไม่ไม่อยากให้ซ้ำอ่ะเป็นอะไรก็ได้เออมาแบบขำๆสนุกๆนะครับทั้งหมดก็ห้าร้อยก็ลองมาดูขำๆว่าสนุกไหม อ่ะอันนี้ ยิ้มแล้วตากล้องยิ้มแล้วคืออะไรนี่คืออะไรไม่ดูไม่ดูเองคืออะไร
ที่ชาร์จแบตในรถ
ยาแบกเหรอ
ชาร์จในรถอะ
จริงเหรอ
ต่อกับที่จุดเคบุรีอะ
เฮ้ยมีมีสองอันเว้ยมีสองอัน โอ้โหนี่
เหมือนที่มีเลย
<laughs> มันเลิกใช้แล้วอะตอนเนี้ย
เออ
ไม่ผมใช้ iPhone สิบเอ็ด มันใช้ไม่ได้แล้วไง หัวหัวตรงอะแดปเตอร์มันไม่ได้เป็น
ทำไม
ยู เอส บี แล้วมันเป็นไทมันเป็นอีกแบบเป็น หัวที่ชาร์จกลับไปเนี่ยตรงที่จุดบุหรี่ในรถนะครับแต่ว่าถ้าใครใช้ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปก็ใช้ไม่ได้แล้วเพราะว่าอะแดปเตอร์ตรงตรงอะแดปเตอร์มันไม่ได้เป็น ยู เอส บี แล้วมันเป็นอันเล็กๆแล้วก็มันใช้ไม่ได้ถ้าเกิด iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปใช้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอะ
ตรงตรงหัวตรงอะแดปเตอร์ชาร์จมันไม่ได้เป็น ยู เอส บี ไอตัว fast charge อ่ะมันเป็น ยู เอส บี แล้ว
ก็ดึงเอาจากอะแดปเตอร์มาดิ
เฉพาะเครื่องโปรมั้ง เหมือนเหมือนเหมือนไอตัวอะแดปเตอร์ของ MacBook อ่ะมันจะเป็นเล็กๆมันไม่ได้เป็นแบบ ยู เอส บี มันก็ก็ชาร์จอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็มีแล้วแหละอันนึงเมื่อก่อนก็ใช้
ต้องเป็นรุ่นเก่าอะ
ซื้อมานี่ รถรุ่นใหม่ก็มีเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะ พอมีบ้างบางคันบางคัน อีกอันนึงเป็นอะไรเอ่ย อีกอันนึงน่าจะเป็นขาตั้งเป็นขาตั้ง iPad ขาตั้ง iPhone อะไรเงี้ย คือมันระระบายของไม่ทันใช่ไหมก็เลยเอามาทำเป็นกล่องสุ่มถือว่าฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมของของเนี้ยคือมันขายลำบากอ่ะ
ใน Lazada นะ
เพราะสมัยนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเทคโนโลยีมันไปไวใช่ปะล่ะคนมันแบบมีแต่อะไรใหม่ๆขึ้นมาอย่างหัวเว่ยอ่ะเอ้ย อะไรนะ เสี่ยวมี่ที่ทำแบบอะไรล้ำๆไปเยอะแยะเลยนะต้องทำอย่างนั้นอะถึงจะแบบขายได้ ใช้ไงวะ คือบีดัมเนี่ย อุ้ย
ฮะ
อืมเป็นแบบเป็นเงี้ย Product Feature เป็นอะไรเอ่ยวางเงี้ย วางไงอ่ะ แป๊บนึงนะงงว่ะ หักแน่ๆอ่ะ หรือว่าได้แค่นี้ นี่ไง อย่างงี้ เนี่ยวางวาง เอาไว้ดูหนังดูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะแนวนอนอะไรเงี้ย อ่ะประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาลุ้นกันกล่องใหญ่มั่งเหลือแค่สองกล่องนะ แบบรีวิวโคตรเร็วอะซื้อมาห้ากล่องนึกว่าจะนานกว่านี้อันนี้แบบปึ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเปิดเร็วมาก อ่ะต่อไปนะครับกล่องใหญ่กล่องแรก เหลือแค่สองกล่องนี้แล้วอะ ปั๊บปั๊บปั๊บ จัดเข้าไปจัดเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันอันนี้เหมือนมีหลายอย่างว่ะ แต่ราคาเท่ากันนะหนึ่งร้อยบาทเท่ากัน เฮ้ยเหมือนเห็นละแบบแบบ เนี่ยนะยายแอบดูดิเว้ย เฮ้ย โอ้ชัดเลยเหมือนกันเป๊ะแต่เป็น เป็นมือถือเป็นมือมือถืออันนี้เหมือนเป็น
ของ iPhone iPad
iPad อันนี้เป็นไอมือถือ เปิดอารีวิวทีละอย่างแล้วกันทีละอย่าง
ห้านาทีแล้ว
กล่องแม่งกล่องแม่งเหมือนยาถ่ายพยาธิเลย Universal Stand อะไรอย่างน่าจะเป็นที่ตั้งมือถือนะครับ กล่องอย่างยาถ่ายพยาธิ อ่าโหต้นทุนแบบสิบบาทอะ เนี่ย เนี่ยวางเงี้ยใส่เคสก็วางไม่ได้แล้วมั้งตามจริงอะ สีเหลืองซะด้วย รกมากเลยตอนนี้กล่องกล่องเต็มไปหมด อ่ะไป มาหยิบมาต่ออันนี้มีแต่แบบกล่องเล็กๆอ่ะมีแค่สามกล่องสามกล่องอันนี้กล่องยาวๆไว้น่าจะเป็นสายชาร์จถ้าให้เดานะ หรือไม่ก็ไฟ ยู เอส บี อะไรอย่างงี้ป่ะ ชาร์จ ไม่ใช่รีวิวอันนี้ เจ แม็ก แล้วฝาเปิดมาแล้วด้วย
เอา
โอ้ ยังกลางอะ
เอาแจกเลยใครใช้
เป็นนี่เป็นน่าจะเป็นไทฟรีป่ะ
ซัมซุง
ไม่เป็น Android Android เป็น Android เหม็นฝุ่นด้วย
ต้องทำไมเนี่ย
นี่อ่ะ อ่ะ สุดท้ายเลย โอ้ยจอน
เฮ้ยจอยเกมอ่ะ
เอาเล่นเกมเอาเล่นเกมอันนี้สายเกมเมอร์เกมเมอร์
ได้อยู่
ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเกมเลยเบื่อ
พับจี
ไม่มีมีตุ่มนี้มีผ้าด้วยผ้าเช็ดให้ด้วย นะผ้าผ้าเช็ดหน้าจอ
อ่า
อ่าไม่ธรรมดา นี่
จอยเกม
ครับนี่นี่ เอาจริงอ่ะดูดิ
กองแกงมาก
หักหักได้เลยอ่ะแบบ หักอ่ะโคตรบางอ่ะบางมากอ่ะบอกเลย อันนี้ที่ใส่ถ่านนะอะไรนะ อะไรวะ ระบายความร้อนเหรอเปิดเปิดดูระบายความร้อนนะ
ชาร์จเปล่า
ชาร์จได้เนี่ยชาร์จต้องชาร์จตรง
ขาตั้งขาตั้ง
ตั้งอะไร
ตั้งไม่อยู่
อันนี้จะเป็นแบบตุ่ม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 
แต่หน้าจอ
อะไรตุ่มตุ่ม เรียกตุ่มตุ่ม
อันนั้นหรอก
อันนี้หลอกเลยอ่ะ นี่แปะเป็นขา ที่นี่ดีนะนี่ นี่วีได้นะ เนี่ย
เออเดินเอาไว้เดิน
นั่นนะ ผ้าเช็ดจอด้วยไม่ธรรมดาสายเกมเมอร์นะครับถือว่าอันนี้ ตอบโจทย์นะครับ อ้าว หมดแล้วเดี๋ยวกล่องสุดท้ายนะครับกล่องใหญ่กล่องสุดท้ายรกมาก ไม่สนุกเลยคลิปเนี้ย
ไม่ตื่นเต้นเลย
เออมีไม่มีของเล่นเลยเผื่อฟุกได้ของของเล่นอะไรมาเงี้ยนะเป็นการชงกาชายังดี อ่ะลองดูไปของสุดท้ายครับขออะไรให้มันแบบว่าประทับใจสักสักชิ้นหนึ่งแล้วกัน ทำมาก่อนเป็นกล่องไม่ต้องมองไม่ต้องมองโอ้โห
<laughs>
ขึ้นเลย
เหมือนกันเด้เลย
Portable Gamepad นะก็ ไม่ต้องเปิดแล้วกัน ขายต่อนะห้าสิบบาทเอาเอาไปเลย <laughs> ต่อไปต่อไป ต่อไปครับต่อไปครับต่อไปครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บชัดเลยคนละสีแค่นั้นเอง
<laughs>
Car Charger นะครับก็เป็นที่เสียบตรงหัวไอ้สูบบุหรี่ ในรถที่จุดบุหรี่อ่ะ อันสุดท้ายละ เฮ้ยอันนี้มีสองอันว่ะ โอ้ยาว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 กล่องเล็กๆชัดชัด ชัดเจนสีเขียวครับผม
เจแม็กอย่างเงี้ย
เจแม็กด้วยดิ
ซัมซุงปะ
เออเป็น Android เหมือนกันใช่ ไม่ได้ใช้ใช้โฟนทั้งหมดเลย
เออ
อันต่อไปครับ
ไปแจกตาแจกฟ้า
อันสุดท้ายอันสุดท้าย ฮึบโอ้โหชัดเจน
<laughs>
หมดแล้ว
ข้าวหลังซื้อกล่องเดียวพอ
เอาห้าร้อยซื้อของเล่นดีกว่าจริงๆนะใครแต่ถ้าใครชอบ อะไรแบบประมาณเนี้ย ก็ เราดูเหมือนบลูทูธคุ้มสุดแล้วมั้ง
เออบลูทูธได้
ใช่ป่ะ
ร้อยเดียวประมาณ
แต่เสียงน่าจะเสียงแตกอะดูทรงอะ โอ้ อะดูดูดิว่าดูดิว่าจะสีเหลืองไหม ซ้ำไหม เออนี้ดีนะ สีม่วง ไม่ซ้ำ โอ้ยออกมาดินี่สีม่วง นะครับอ่ะโอเค ก็ประมาณนี้แหละนะที่เพื่อนๆดูว่าคุ้มไม่คุ้มก็ลองดูกันแล้วกันนะเดี๋ยวปิดคลิปกันเลยครับ อ่ะโอเคครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวกล่องสุ่มนะก็สั่งมาจาก Lazada นะครับมูลค่ากล่องละหนึ่งร้อยบาทนะทั้งหมดนี้มูลค่าห้าร้อยบาท ก็คิดว่า ใครใคร ชอบใช้งานอะไรของพวกนี้ก็อาจจะคุ้มก็ได้นะแต่ผมก็เฉยๆอ่ะมันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้อะไรมากมายขนาดนี้บางอย่างมันก็ไม่ ไม่ไม่ต้องใช้ก็ได้อย่างจอยเกมอะไรเงี้ยแต่ใครเล่นอ่าก็ลองไปเสียบเล่นดูนะเผื่อจะตอบโจทย์นะครับการใช้งานแต่อย่างพวกเนี้ยมันก็ได้ใช้อยู่แล้วแหละแบบพวกขาตั้งอะไรพวกเนี้ยนะแบบ เบื่อหรือไม่ระวางโต๊ะรับแขกก็ได้วางแล้วก็ วางมือถือจะได้เป็นที่ประจำในการวางมือถือนะเพราะว่ามือถือนี่มีปัญหาในการหายบ่อยใช่ไหมหายในบ้านเดี๋ยวไม่รู้วางไว้ไหนอะไรเงี้ยนะผมว่าเป็นบ่อย แต่ส่วนสายชาร์จก็เอาไปชาร์จอย่างอื่นก็ได้ถ้าคนที่ไม่ใช้ iPhone อ่ะ นะพวกของอย่างอื่นที่เป็นพวกหูฟังหรือว่าอะไรอย่างอื่นอ่ะมัน ชาร์จชาร์จได้หรือโคมฟงโคมไฟอะไรพวกเนี้ยใช่ป่ะ นะครับแล้วก็มีอะไรอีกมีอันนี้เป็นขาตั้ง iPad ก็ใหญ่ขึ้นซึ่งบ้านผมไม่มี iPad ก็คงไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็สายชาร์จแล้วก็ที่ชาร์จอ่าเป็นหัวจุดสูบบุหรี่ ในรถนะครับอีกอันนึงก็เป็นบลูทูธก็ตอนนี้ชาร์จอยู่ก็เดี๋ยวจะลองใช้นะครับแล้วเดี๋ยวจะคอมเมนต์บอกเลยว่าใช้ดีหรือไม่ดีนะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดติดตามกด subscribe ช่อง Image Head Channel ไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆหรือว่าคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีเพจใน Facebook นะครับชื่อว่า Image Head ที เอช นะครับเข้ามากดไลค์กดติดตามกันไว้ได้นะครับ ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ